สนับสนุนโดยเบเนพ l u s โปรตีนดีๆจากพืชคูณสองเรื่องโจรโลกกิดเนี่ยน่าจะประมาณปีพศ2554 0 0น่าจะประมาณนั้นครับเพราะว่าเป็นช่วงจังหวะผมโดนย้ายพอดีนะครับตอนนั้นผมเป็นรองผู้ชกการตำรวจภูธรภาคเกดนะครับก็เกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นนะครับ ในพื้นที่น่าจะอำเภออัมพวาจังหวัดจมุตสมุทรสีต่อแต่ว่าด้วยความเป็นนักสืบเนี่ยมันคาใจมันคาใจว่าเฮ้ยทำไมจับไม่ได้วะให้ทุ่งเทนะครับก็เกิดลายที่สามอีกไปคนแก่ครับไปคนแก่อีกนะครับแล้วมาเกิดลายที่สี่อีกที่กำแพงแสนอ่าอำเภอนครชัยศรี นะครับบ้านเกิดเหตุก็เป็นบ้านอยู่ชายน้ำชายแม่น้ำนครเชยียีและเกิดลายที่5ลายที่6คมขืนคนแก่ทั้งนั้นเลยครับผมมองว่ามันเป็นอาจยากรที่เป็นอาจยากรต่อ พลตำรวจโทรเรวัตกลิ่นเกษรอ,อดีในตำรวจสำนักง,งานตำรวจแห่งชาติปัจจุบันเป็นคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจได้รลบสดเล่าคดีอาชญากรรมปี2554ขณะนั้นท่านเรวัตมีตำแหน่งผู้บัญชาการฝ่ายสืบสวนเกิดเหตุฆาตรกรรมที่อำเภออัมพาวาจังหวัดสมุทรสงครามมีโจโรครจิตก่อเหตุอนาจารกับคุณยายจนถึงแก่ความตายไม่พอเท่านั้นยังก่อเหตุซ้ำอีก5ครั้งในลักษณะเดิมซึ่งตำรวจไม่สามารถตามจับตัวได้ส่วนท่านเรวัตถูกย้ายไปประจำการอีกที่ไม่ได้ทำคดีต่อ ท่านเรวัตมีข้อสันนิษฐานว่าคนร้ายต้องเป็นคนแข็งแรงเนื่องจากปีนเข้าบ้านคุณยายได้และน่าจะเป็นคนหาปลาไม่ใช่พวกขี่มอเตอร์ไซค์ไปอย่างไรก็ตามท่านเรวัตมีความหวังว่าตำรวจรุ่นน้องจะสามารถไขคดีต่อเนื่องจากคดียังไม่ขาดอายุความอ๋อขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องโจรโลกจิตนะครับโจรโลกจิตนะฮะโจรโลกจิตนะครับ,โโรบเรื่องโจรโลกจิตเนี่ย น่าจะประมาณปีพศ2 5 5 0 5น่น่าจะประมาณนั้นครับเพราะว่าเป็นช่วงจังหวะผมโดนย้ายพอดีนะครับตอนนั้นผมเป็นรองผู้ชกการตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะครับก็เกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นนะครับในพื้นที่ น่าจะอำเภออัมพวาจังหวัดมสมุทรสงครามนะครับเป็นผู้หญิงอายุ80กว่าปีนะครับ87ปีผมก็ไปดูที่เกิดเหตุนะครับสมัยนั้นผู้ชการน่าจะเป็นท่านคนตำรวจโทพงสันเจียมอ่อนนะครับไปผมในฐานะเป็นรองผู้ชการฝ่ายสืบสวนนะครับก็ไปดูที่เกิดเหตุนะครับ แล้วก็มีท่านพลตำรวจตีโสพลพิสุทธิที่วงเนี่ยไปด้วยนะครับและวพุ่งขับการนะฮะ <Okay. S 1> พอไปดูสภาพศพเนี่ยอยู่ที่ชั้นสองนะครับ <Okay. S 1> คุณคุณยายเนี่ยอยู่คนเดียวนะครับ <Okay. S 1> บ้านนะเป็นสวนมะพร้าว <Okay. S 1> เป็นสวนมะพร้าวเป็นล่องสวนครับ <Okay. S 1> แล้วก็มีทางรถยนต์ทางมอเตอร์ไซค์ที่จะเข้ามาที่บ้านได้นะครับ หน้าบ้านของคุณยายเนี่ยจะเป็นคลองเป็นคลองน้ำนะครับกว้างประมาณสองวากว้างประมาณสองวาที่อำเภออัมพวานะครับนะครับอ่าคลองเนี่ยกว้างประมาณสองวาคลองนี้ก็จะเชื่อมต่อไปกับชายทะเลด้วยถ้าน้ำขึ้นก็ จะเป็นน้ําขึ้นเวลาน้ําทะเลขึ้นเนี่ยน้ําในคลองก็จะไหลขึ้นไปด้านบนนะครับแต่ว่าพอน้ําทะเลลงเนี่ยน้ําเขื่อนเขื่อนสีสวัสดิ์เขื่อนเขาแหลมที่กาญจนบุรีจะปล่อยน้ําไปตามแม่น้ําแม่กลองเนี่ยดันน้ําไปนะครับพื้นที่ตรงนั้นก็เป็นพื้นที่น้ำปล่อยนะฮะชาวบ้านเขาจะไปหาปลาหาปลาในคลองเนี่ยฮะปรากฏว่าคนร้ายเนี่ย มาทางน้ำครับคนร้ายมาทางน้ำนนเพราะว่าบ้านเนี่ยสูงสี่เมตรกว่าเลยนะครับน <c oughs> คนร้ายใช้ไม้ไผ่ลำเดียวเนี่ยพาดกับขอบหน้าตา่างคุณยายนี่เขาปิดประตูหมดนะครับคนร้ายใช้ไม้ไผ่อันเดียวแล้วมันปีนไม้ไผ่ขึ้นไปได้มาไผ่ที่เขาใช้ปีนปีนต้นมะพร้าวนะครับแต่ คนจะปีนต้นมะพร้าวเขาต้องเอาลำไม้ไผ่เนี่ยไปไปมัดกับต้นมะพร้าวนะครับใช้เชือกมัดแล้วถึงจะปีนไม่ได้แต่คนร้ายเนี่ยมีความ <c oughs> มีความสามารถคือมันพลาดเฉยๆมันไม่ได้ไปมัดกับอะไรเลยไม้ไผ่ถ้าเราปีนขึ้นไปไม้ไผ่หมุนปุ๊บนี่เราหล่นเลยนะครับนะฮะก็ปรากฏว่าคนร้ายสามารถปีนไปแล้วไปทำการข่มขืนคุณยายนี้นะครับได้ แล้วก็มันโรคจิตด้วยคุณ้ายเนี่ยโรคจิตด้วยนะครับมันใช้ขวดน้ําเล็กๆอะ่ะขวดน้ําเล็กๆอะ่ะไม่ใช่ขวดอย่างนี้นะครับไม่ใช่ขวดใหญ่อย่างนี้นะครับขวดเล็กนิดเดียวน้ําที่เขาถวายพระพุทธอะ่ะขวดเล็กครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับยัดที่อวัยวะเพศของคุณยายนี่ด้วยนะครับแล้วก็น่าจะกัด กัดที่ตรงหน้าอกด้วยนะครับกัดตรงหน้าอกด้วยนะครับแล้วก็บีบคอคุณยายเสียชีวิตเลยนะฮะ <c oughs> ผมไปดูที่เกิดเหตุอ๋อใช้คำว่าค่มขืนไม่ได้เดี๋ยวเหลืองอีกนะครับ <c oughs> ใช้คำว่าล่วงละเมิดทางเพศนะครับมา ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจภาษาที่จะใช้ใน YouTube น well, like ี่นะครับเพราะว่าเมื่อคลิปที่แล้วก็โดนเหลืองไปนะครับเวลาเล่าเรื่องคดีอาชญากรรมมันก็อย่างเงี้ยที่จริง YouTube หรือใครเป็นแอดมินของ YouTube ในประเทศไทยก็น่าจะเข้าใจนะครับเราก็ระดมเรื่องเพศเกาไม่ได้ อ,อย่างนั้นจะเล่าเรื่องอะไรวะ FC ก็ดันถามมาคร,ครับเราก็พยายามหานะครับหาตัวผู้ต้องสงสัยหาตัวผู้ต้องสงสัยเราก็จะเอาคุณยายเนี่ยเขาจะจ้างคนหนึ่งอายุเจ็ิบสองแล้วมาปีนเอาต้นมะพร้าวลูกมะพร้าวนะครับ ใช่ใช่คดีที่ผมคุยกับจอห์นนี่แหละเป็นคดีที่ยังจับไม่ได้แล้วผมก็อยากฝากนักสืบรุ่นน้องๆน,น,นะครับใครเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยประมาณ200คนครับคนที่หาปลาบริเวณคลองแถวนั้นเราเอามาตรวจ d n a หมดนะครับเพราะว่าในช่องคลอดเนี่ยเราเก็บ DNA ได้นะครับ เก็บขนเพชรได้ขนเพชรคือขนที่อวัยวะเพศช,ชายหล่นเข้าไว้นะครับและล่องรอยฟันที่เขากัดนะครับเพื่อจะดูว่าฟันมันเป็นแบบไหนอะไรอย่างไรอย่างเงี้ยนะครับหมดค่าตรวจ DNA ไป DNA นี่ไม่ใช่เขาตรวจให้ฟรีนะครับเราต้องส่งไปที่แห็บแล็บของเอกชนนะฮะตรวจนะครับ ก็ปรากฏว่าหมดไปสองแสนกว่าสองแสนกว่าบาทแต่ผมไม่ได้ออกเงินครับท่านผู้การท่านออกนะครับแล้วใครต้องสงสัยเนี่ยอยู่ชุมพรเราก็ไปตามตัวมานะครับอยู่อีสานแล้วก็ไปตามตัวมานะครับ,ารต,าต,ารบตามตัวมาหมดนะครับปรากฏว่าอยู่ระหว่างตามตัวนั่นก็เปลี่ยนผู้การนะครับช่วงเดือนตุลานะครับ ท่านพลตำรวจโทพงศันต์เกียมอ่อนก็ถูกย้ายไปประจำเจเลตำรวจผมเองก็ถูกย้ายไปประจำเจเลตำรวจนะครับท่านพลตำรวจโทหารพลน,นิตวิบูลก็ขึ้นมาดำรงตำแหน่งผู้จัดการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่ได้เดินทางนะครับเนื่องจากท่านพลตำรวจโทหารพลเนี่ย ขอตัวท่านพลเอกเพียวพันธ์นมาพง์ให้ผมอยู่ช่วยราชการอยู่ก่อนนะผมก็ไปทํากับท่านหารพลอีกนะครับไปดูมันก็เกิดซ้ำสองมาอีกครับซ้ำสองมาไปคมคืนเข้าอีกลายหนึ่งนะครับเสียชีวิตอีกนะครับแล้วมันก็มีคำสั่งย้ายผมมาพอดีให้ผมโดนย้ายไปเก็บกลุ่มที่จเจรําตำรวจนะครับ ท่านหารพลก็ช่วยผมไม่ได้นะครับเพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีเวลานั้นก็สั่งว่าให้เอาผมย้ายไปนะครับท่านพลตำรวจเอกเกียวพันธ์ท่านก็อยากจะใช้งานผมแต่ว่าก็ไปขัดท่านนายกไม่ได้นะครับผมก็เลยต้องโดนย้ายไปเลยไม่ได้ทำคดีนี้ต่อแต่ว่าด้วยความเป็นนักสืบเนี่ยมันคาใจมันคาใจว่าเฮ้ยทำไมจับไม่ได้ว่าให้ทุ่มเทนะครับก็เกิดลายที่สามอีก ไปข่มขืนคนแก่ครับไปข่มขืนคนแก่อีกนะครับแล้วมาเกิดลายที่สี่อีกที่กำแพงแสนอ่าอำเภอนครชัยศรีนะครับบ้านเกิดเหตุก็เป็นบ้านอยู่ชายน้ำชายแม่น้ำนครชัยศรีและเกิดลายที่ห้าลายที่หกข่มขืนคนแก่ทั้งนั้นเลยครับผมมองว่ามันเป็นอาทยากรที่เป็นอาทญากรต่อเนื่อง นะครับเขาก็ทุ่มเทที่จะจับกันนะครับนักสืบหลายนักสืบนะครับไม่รู้ว่าใครแต่ผมสันนิษฐานว่าคนร้ายหลายเนี้ยเป็นคนแข็งแรงเป็นคนแข็งแรงนะครับคือมันสามารถปีนไม่ไผ่ได้สูงสี่เมตรมันพาดขอบหน้าต่างแล้วมันสามารถปีนเข้าไปได้เนี่ยนะครับแล้วน่าจะ คนหาปลานะครับไม่ใช่พวกขับรถยนต์ไปมอเตอร์ไซค์ไปนะครับความวิตกกังวลบังเกิดขึ้นครับเรามีพ่อแม่ให้เฝ้าบ้านส่วนใหญ่ก็จะมีคนแก่เฝ้าบ้านนะครับแล้วมึงทำไมโลกจิตอย่างนี้ล่ะไอ้หนูนะครับเหตุเกิดขึ้นหลายปีแล้วครับลายที่ห้าหรือลายที่หกนี้นะครับ ถ้าตำรวจจับได้เนี่ยไอ้คนนี้ต้องโดนประหารชีวิตนะครับ <c oughs> แต่ถ้าผมจับได้นี่มันเอาไว้ไม่ได้มันอันตรายกับคนแก่รุ่นแม่และมันข่มขืนเขามันต้องฆ่านะครับมันต้องฆ่าเขาด้วยเนี่ยมันแย่ครับมันต้องสะดเดาะเคราะอย่างเดียวเลยครับ อาจจกรอโลก,กจิตครับอาจากรอโลก,กจิตนะฮะมามันเอาไว้ไม่ได้นะครับผมไม่ได้ไปบ้าที่จะไปฆ่าไปแกงคนครับครับไม่ได้ไปทำอย่างนั้นครับแต่ว่าผมต้องทำให้สังคมเนี่ยเขาอยู่ได้ด้วยความอบอุ่นและผมเป็นตำรวจกินเงินเดือนที่มาจากภาษีประชาชน เหมือนเขาจ้างเขาผมมาเป็นยามนะครับครับมันไปข่มขืนถ้ามันข่มขืนเขาแล้วมันก็หนีไปอย่างเงี้ยมันกลัวมันกลัวว่าคุณยายเขาจะจํามันได้มันฆ่าเขาหมดครับแม่มันแย่มากๆเลย ก็ยังจับไม่ได้ครับมาเนี่ยหลายคนนะครับพยายามไปทุ่มเทจับกันนะครับแล้วก็ที่ผมเอามาพูดเนี่ยเผื่อมันจะไปกระตุกความรู้สึกของตำรวจน้องน้องรุ่นหลังเนี่ยนะครับมันฆ่าตะกรโลก,กิิฮะเหมือนในสมคิดพุ่มพวงนะครับไอ้สมคิดพุ่มพวงนี่ก็ เรียกหมอนวดไปนอนด้วยจ่ายเงินไปแล้วก็คาตกรรมต่อเนื่องนะครับเหตุเกิดก็ประมาณ10ปี5-4าสี่ต่อเนื่องมาถึงปี5-7นะครับก็10ปีแล้วครับสิปีแล้วนะฮะยังไม่หมดอายุความครับเหลืออีก10ปีอายุความคดีอาญา20ปีนะครับยีปีฮะ เดี๋ยวนี้ใบดําใบแดงน้องๆที่เป็นทหารคงไม่ค่อยสีเลียดกันเท่าไหร่แล้วนะค,ะครับแทบจะสมัครกันแทบจะสมัครกัน